อันยองอันยองนะคะสวัสดีทุกคนนะคะนี่ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH นะคะ วันนี้เราก็จะมาช็อปผ่อนจ่ายกับ ร้านกิจกรรมใหญ่อะไรอามาเทรัสึนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฉันจนชูชิมากนะคะ ก็เลยแบบต้องตุนชูชิไว้แล้วนะ ก็น่าจะเปิดกล่อง ซูชิเนาะอันนี้ใช่ไหมกล่องเขียว AP แล้วก็ซื้อเหมา ซูชิหน้า1หน้า2เหมาให้หมด ก็น่าจะเหลืออยู่นะ คิดว่าเดี๋ยวก็ไปซื้อของ ต่างๆก่อนละกันเนาะ อ่ะก็ซื้อนี้เลย แต่ว่าเรามีตัวครบแล้วไม่ต้องลุ้นไหมแต่ก็ลุ้นก็ได้อะเผื่อว่าแบบ จะได้ตัวอะไรมาใช้เป็นตัวที่2อะไรอย่างนี้เพราะเธอว่าตัวอะไรกันเดา ฮะ น่ากลัวจังเลย จบ ตัวที่ลาน ใหญ่ซูเทน บูดต้มเลงอ่ะเดี๋ยวไปแลกอย่างอื่นแล้วค่อยมาแลกกล่องกัน โอเคไฮไลท์ของเรานะคะกล่องเขียว มันมีอะไรในนี้อ๋อลุ้นหยกใช่ไหม ว่าจะได้หยกท็อปหรือเปล่า ได้101 78โอ้166 288ป่ะใช่ไหมไอ้ท็อปสุดนะ ไม่ได้หรอกมั้ง288แต่ฉันว่าได้หลักร้อยก็ดีนะถือว่า ใบหนึ่งก็ยังเลิศอยู่ ได้รับแบบเหมือนกันนะเนี่ย80โอเคหมดละ ซื้ออะไรอีกดีไหนตั้งร้านหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณนี้แหละทุกคนเดี๋ยวไปดูงบในเราได้อะไรบ้าง ตอนแรกเรามีซูชิเท่าไหร่ 2,000 3,000 ว้ายเธอซูชิขึ้นมา 19,000ภูมิใจเนี่ยเธอถ้ามีกิจกรรมนะเราก็ฟูอู้ฟูนิดนึงจากเท่าไหร่นะจาก 2,000 กว่าใช่ไหมซูชิ อัพขึ้นมาเป็นหมื่นหรอ เลิศอยู่ กิจกรรม อุ้ยมันหายไป2 เดือนปะกิจกรรมที่ไม่มีอะไรมาเลยอ่ะ ฉันใช้จนซูชิไม่เหลือหมดเนี้ยหมดตัวมากนะคะ โอเคก็ถือว่าดีนะคะอีเวนต์ เอามาก็เลิศอยู่เนาะเดี๋ยวก็ไปอีเวนต์อะไรนะอิซานามิหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ใครเปิดได้อะไรก็คอมเมนต์ละกันการจัดสรรช็อปผ่อนจ่ายกับกิจกรรมนะคะรอบนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสวัสดีก็อันยองนะคะทุกคน